ครับก็สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งปีหน้านะครับ ปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะมีการปลูกด้วยหน่อแขนงกันเยอะนะครับ ซึ่ง เกษตรกรนะครับได้มีบทเรียนกันเยอะนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นทางอีสานนะครับ ทางใต้ส่วนใหญ่จะปลูกด้วยแขนงกันทั้งหมดแล้วนะครับ จะไม่นิยมนำเมล็ดมาเพาะนะครับ แล้วก็ไปปลูกต่อนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันกลายพันธุ์นั่นเองนะครับ แล้วก็จากต้นที่มีรสชาติไม่ฝาดนะครับ เมื่อนำเมล็ดไป ปลูกต่อนะครับ ไปเพาะไปปลูกต่อไปขยายต่อ เขาจะมีรสชาติฝาดและผิดเพี้ยนหมดนะครับ ก็ ต้นสละที่ดีนะครับ รสชาติต้องไม่ฝาดตั้งแต่ผลอ่อนนะครับ ก็เป็นพวกสละสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ เขาจะไม่ฝาดตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าช่วงไหนนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ก็คือการขยายพันธุ์ โดยการใช้ขวดในการตอนนะครับ ก็คือจะตัดขวดแล้วก็สวมลงไปใส่ดินนะครับ แล้วก็รอเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ให้รากเต็มแล้วก็สามารถตัด แขนงไปขยายพันธุ์หรือว่าไปปลูกต่อนั่นเองนะครับ เป็นการขยายพันธุ์ที่ เหมือนต้นแม่นะครับ ไม่ผิดเพี้ยนไม่มีความกลายพันธุ์นะครับ ก็คือจะเหมือนต้นแม่ทุกประการนั่นเองนะครับ ไม่ ก่อให้เกิดผลเสียหรือสร้างภาระให้เราภายหลังนะครับ ในการกลายพันธุ์สร้างภาระให้เราอย่างมหาศาลนะครับ ไม่ว่าเรื่องต้นผู้ต้นเมียที่คละกันนะครับ แล้วก็รสชาติที่ต่างกันทำให้เราเสียเวลาในการเอาออกนั่นเองนะครับ